วันนี้มีใครบ้างครับที่เจอผมเป็นครั้งแรกเลย โอ้ แล้วมีใครบ้างเจอผมเป็นครั้งสุดท้ายละวันนี้หลังจากที่ มั่นใจละ อะไรนะเคยเจอที่ภูเก็ต จริงเหรอ ผมเคยซื้ออะไรจากคุณหรือเปล่า
<laughs> ทำไมถามงั้นน่ะ
ฮะ ผมจำไม่ได้เหรอ ผมต้องจำทุกคนได้จริงๆเหรอ เอาจริงคนที่ผ่านมาในชีวิตคุณทุกคนคุณจำได้จริงๆเหรอ แล้วเนี่ยทุกวันนี้แม่งหน้าเหลือครึ่งเดียวด้วย ล่าสุด เจอกันเปลี่ยนสีผมนึกออกไหมถอดแมสเดินเข้ามาหาเราหยิบแมสใส่ปั๊บถอดแมสเดินเข้ามาหา จำหนูได้หรือเปล่า เรานึกเลย ผมสีนี้เนี่ย
อ่า
ใครบ้างนะนึกนึกเคยเจอที่ไหนนะ
อ่าฮะ
นึกไม่ออก เขาเลยเปิดรูปนี่ไงหนูเคยเจอพี่ที่งานนี้ ในรูปผมสั้นตัวจริงผมยาวในรูปผมน้ำตาลตอนนี้ผมดำ ในรูปเห็นครึ่งหน้าตัวจริงเห็นเต็มหน้าละ ผมน่าจะสงสัยว่าอันไหนคือความจริงกันนะ อันไหนคือความจริงจริงๆหรืออันไหนคือความจริงที่น้องอยากให้เราจำ ซับซ้อนฮะ เคยเจอที่ภูเก็ตใช่ไหมเราเคยเจอที่งานไหน อ้าวไม่คุยกับกูแล้ว
<laughs> ปล่อยจอยเฉย
เออ เคยเจอที่งานไหนเคยเจอที่งานไหน เดี๋ยวเราต้องให้เพื่อนกระซิบด้วยเหรอว่าเจองานไหนสรุปเธอก็จำฉันไม่ได้จ้า เธอต้องให้เพื่อนกระซิบอยู่เลยมึงโอท็อปไงอีโง่ไม่รู้เหรอ
<laughs> ไป มึงใส่ไฟเขา
ผมได้ยินว่าเพื่อนพูดแรงกว่านั้นด้วย <laughs> อ๋อสนิทกันสนิทกันไม่คิดมาก เออแล้วมาถามเราจำได้หรือเปล่า
เออ
กับการพอถามกับงานไหนว่ามึง แล้วมีใครเจอผมเป็น รอบที่ห้าอ่ะผมสุ่มว่าเป็นรอบที่ห้า
โอ้โห
ทำไมคำถามมันซับซ้อนไปเหรอ เอาเป็นครั้งแรกที่ได้เจอเต็มตัวเลยหลังจากเจอครึ่งตัวแบบแบ่งท่อนขายเหมือนปลาอย่างเงี้ยมีมีใคร ครั้งแรกเลยเหรอครับครั้งแรกเลย โดนใครบังคับมาดูครับพี่
เมียฮะ
ส่วนมากสุภาพบุรุษนี่จะมาด้วยสีหน้าอาการที่แบบ เมื่อไหร่จะจบอะนึกภาพไหม แม่งเอ้ยเมื่อไหร่จะจบวะ น่าเบื่อชิบหาย
ไอเด็กเวรนี่แม่งพูดอะไรวะ
นั่งเปิดเมนูเล่น แต่ที่นี่น่ารักมากนะนี่อย่างโต๊ะนี้นี่คือถอดแมสมาให้เห็นหนวดจิ๋มตลอดเวลาคือว่าร้องเพลงอยู่ตลอดเวลา
หนวดติ๋ม <laughs> น่ารักอะ
วันนี้เล่นสนุกใช่ไหม ได้ได้ครับพี่โอ้ยโอ้ยดีจังเลย
นะฮะ
โอ้ยมีตลกเช็คมุกด้วยกู
ครับ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ดูเลยนะสมมติมุกมุกไหนฮาเดี๋ยวเดี๋ยวผมขายพี่สี่ร้อยเลย
เออ
ได้ได้ได้ นี่นี่ล่าสุดผมเพิ่งขายโหน่งชาชาไป
เอ้ยมุกอะไรเหรอ
เออพี่โหน่งตอนแรกเขาใช้โหน่งมาแววโหน่งมาแววมา
เออยังไงนะ
ผมเลยขายเข้าไปพันห้า
พันห้า
เนี่ยพี่ไปแก้เลยเล่นอันใหม่จะฮากว่าเยอะโหน่งบ้านแพ้ว
อ่า โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าโหน่งบ้านแพ้ว
เป็นไงมึง
เป็นไงอันนี้อันนี้ได้ไหมพี่ อันนี้ก็ได้เหรอ อันนี้อันนี้เก็บไว้ก่อนนะอันนี้เก็บไว้ก่อนอย่างคำผวนงี้พี่ได้ไหม คำผวนนี่พี่ได้ อ๋อร้องเพลงอ่ะได้โอเค
โยนละ
พอจะเล่นด้วยก็ไม่เล่นกับเราซะละ ขอบคุณมากครับ สุดยอดมาก อ่ะจะพูดต่อกูเข้าเพลงเลยดีกว่า อะไรนะฮะ ฮะ พิง เมื่อยก็ไปนอนก็ได้
ชื่อเพลงก็ได้
อ๋อขอเพลงพิง
เออ
เล่นให้เดี๋ยวเล่นให้ชีวิตไม่ได้มีเพลงฮิตมากขนาดนั้น เราเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เลือกร้องเพลงได้อยู่แล้ว นี่เมื่อวานยังต้องร้องเธออยู่บางแคให้เด็กในหมู่บ้านฟังอยู่เลย แองปั่นจักรยานแป๊บเดียวพี่เดินมา พี่พี่พี่ใน TikTok เปล่าอ่ะ
<laughs>
ที่ร้องเพลงตลกตลกอ่ะ อ่ะผมจะร้องเพลงเศร้าแล้วทุกคนเศร้าก่อนนะครับ ฮะ เขาร้องไห้ยังไงวะน่ะ ผมจะขออนุญาตเล่นเพลงใหม่หนึ่งเพลงนะ